ตอนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรม Chapter 5 นะ ได้เวลาที่เพื่อนๆจะต้องรีบมาเคลียร์กิจกรรมนี้กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Code Geass Lost Stories นะคะเพื่อนๆ ก็เกมเนี้ยจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเคลียร์ Chapter 5 นะคะ จะอยู่จนถึงวันที่ 24 เดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้รับของรางวัลมากมายนะคะ ถ้าเกิดเราเคลียร์ด่านทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยของรางวัลนี่จะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะต้องรีบเคลียร์ด่านกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยกิจกรรมมันมีช่วงกำหนดเวลานะคะว่าจะได้ของพวกนี้ งั้นได้เวลาที่เราจะไปลุยกันแล้วที่นี่เลยนะคะ เข้าไปเลยที่หัวข้อ Main Story แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดทีม แล้วก็ไปลุยด่านกัน ตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์ด่านไปบ้างพอสมควรแล้วเพื่อนๆ จนถึงด่านที่ 5-17 นะคะ นี่ก็เก็บดาวมาได้ ครบทุกด่านนะ ค่อยๆแบบไล่มาเรื่อยๆนะคะ ได้เวลาลุยด่านกันแล้ว 5-17 ทีมของเราก็จะมีประมาณเดิมนี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าเนื่องจากสายเกลือก็จะไม่ค่อยมีตัวใหม่มาสักเท่าไหร่นะคะ จะมีตัวแท้ง แล้วก็แคเลนนะคะ แล้วก็จะเอาซูซาคุมาเป็นตัวแท้ง จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับจัดแต่งทีมได้นะเพื่อนๆ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอจัดทีมสักหน่อยละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แคโนเลียนะคะมาร่วมทีมด้วยอีกคนหนึ่งใช้หุ่นของเขาเลย กลอสเซเตอร์เรียบร้อย โอเค accept ลุย พร้อมลุยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลุยยาวไปจนถึงด่านที่ 5-20 กันเลยก็แล้วกัน นะมาอยู่ที่ ด่าน Warehouse นี่นะคะ นี่คือแผนผัง อุ้ย ของด่านนี้ที่จะมีเครื่องบินด้วย แล้วก็มีตัวพื้นราบมาด้วยนะคะ
勝つのは私だ。
นะ ได้เวลาทีมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
ブリタニアの魔女の名、伊達ではないぞ。
มาแล้วเหมือนเคยเลย เอาพี่ส้มเจเรเมียลงก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้พี่ส้มออกไปพักผ่อนเพื่อที่เราจะเอาค่าคอสนะคะ
相手の出方を。
เราจะได้เอาตัวอื่นๆลงได้ อุ๊ย เมื่อกี้เราลืมดูว่า แนวไหนจะมาก่อน เดี๋ยวขอเร่งเวลานิดนึง ดูซิว่าแนวไหนจะมาก่อนนะคะ โอ้ แนวล่างมาก่อน ให้แคเลนมาแทงอยู่ทางด้านล่างนะคะ นี่เลย เอาปิดปากทางที่จะเข้ามาเลย แล้วก็ตัวแทงอีกตัวหนึ่งนะคะ ซูซาคุเราให้เอาไว้แนวบน แล้วก็เดี๋ยวตัวแท้งอีกตัวหนึ่งคิดว่าด่านนี้น่าจะไม่ได้ใช้ล่ะ เราอยากเอาตัวยิงลงบ้างนะคะ ขอดูเส้นทางอีกทีหนึ่ง <laughs> จะได้วางตัวยิงถูก ไว้มุมนี้น่าจะดี เอาไปช่วยยิงด้านบน เพราะว่าหุ่นที่ซูซาคุใช้เป็นหุ่นแทงนะคะ แต่ว่าโจมตีเขาเนี่ยค่อนข้างเบา เพราะฉะนั้นจะช่วยยิงแนวบนเป็นหลักก็แล้วกัน เอาล่ะ เร่งเวลาได้เลย แล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตีตัวที่มาเลยนะคะ อุ๊ย แนวล่างเครื่องบินมาแล้ว เดี๋ยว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  เอา
最も愚かな手を打った。
ลูลูสไปช่วยจัดการเครื่องบินก่อน ลูลูสเนี่ยจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูติดมึนได้ ติดไฟฟ้าช็อตได้นะคะ เอาล่ะชูโชคดีที่ลงทันพี่ส้มเจเรเมียลงได้อีกทีหนึ่งแล้วนะคะ
相手の出方を。
เอาลงแล้วก็ถอนออกเหมือนเคย เราจะได้ลงตัวอื่นแทนได้ โอเค
次に備えるぞ。
เครื่องบินแนวล่างซูซาคุ เอ้ยไม่ใช่ซูซาคุ ลูลูสเอาอยู่นะคะ นี่ แล้วก็เครื่องบินสมทบ เครื่องยิงสมทบด้านบนอีกตัวหนึ่งนะคะ เบลเลต้าลุยเลย แล้วก็
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
พวกนี้เขาจะยิงแนวล่างได้ด้วย มันจะมี mission ของด่านอยู่ใช่ไหมว่าเราจะต้องยิง skill อย่างน้อย3ครั้งนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้ดาวครบ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆยิง skill บ้าง ถึงแม้ว่าบางด่านจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องยิง skill สักเท่าไหร่นะ อย่างอันเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องยิงก็ได้รอเก็บ
おお、やるではないか。
ค่าพลัง รอเก็บ ulti ไว้ก่อนก็ได้นะคะ รอตอนที่ศัตรูมากันเยอะๆ แต่เรากลัวว่าเราจะลืม เดี๋ยวมันจะพลาดเก็บดาวไม่ครบนะคะ ด่านนี้ลง skill player ได้ด้วย player skill เอาลงตรงไหนดีล่ะ ไม่ต้องลงก็ได้เนอะ คือด่านนี้ไม่ค่อยยากนะคะ ค่อยๆยิงต่อไปเลย ตอนนี้เครื่องบินมาพร้อมกับ หุ่นที่ไหลมาจากพื้น <laughs> เรื่อยๆแล้วด้วย
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
ค่อยๆ ด้านบนยิง skill สักหน่อยนะคะ ใช้ skill ของเวเลต้า โอ้โห ทำ damage ไปได้เยอะมากเลย แล้วก็ลูลูสจัดการสักทีหนึ่งดิ แหม ไม่โดนใคร ด้านล่างเขาโดนเก็บกันไปก่อน โอเค
面白い戦い方をする。
น่าจะครบ3แล้วไหมเพื่อนๆ skill ที่เรายิงไปนะคะ
合わせろよ。
แล้วก็จะต้องไม่มีตัวไหนในด่าน ตัวไหนที่เราลงในทีมเนี่ยตาย โอเค ไม่มีใครตาย ปลอดภัยดี ค่อยๆยิงเก็บศัตรูไปเรื่อยๆนะคะ สวยแบบนี้โอ้เข้ามากันเยอะมากเลยอะ ตอนนี้ศัตรูเริ่มเยอะนะคะ เราก็จะค่อยๆยิง skill เก็บตัวที่มันมาแบบรวมๆกันเยอะๆแบบนี้เพื่อนๆ อะไรที่มันอยู่กันเป็นกระจุกกระจุก แล้วก็
合わせろよ。
ศัตรูเนี่ย คือบางทีอะเรายิงได้ไม่หมดใช่ป่ะ อย่างตัวยิงนะคะ บางทีอะมันมัวเล็งตัวอื่นอยู่ ตัวข้างหน้า ตัวข้างหลังมาแล้วยิงตายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยบอสมาแล้ว ด้านล่างนะคะ บอสมาพร้อมกับหุ่น เอ้ยด้านบนนี่ว่ะ มาด้านบน มาพร้อมกับหุ่น คุณโปลิส <laughs> ค่อยๆยิงตอดไปเลย นี่ ใช้ตัวปืนใหญ่นะคะ
面白い戦い方を
ช่วยยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยไปแล้ว
前に出るから。
ใครไม่รู้ไม่มีลูกตาด้วย
よくやった。
姫様の復顔をしているのだ。
เรียบร้อย งานนี้คุณดาวตันเป็นพระเอกเลย
これぐらい当然だ。
<laughs> ยิงปิดจบอย่างสวยงาม เคลียร์ไปแล้ว1ด่านกับด่าน
オールハイルブリタニア。
5-17 นะคะฆ่าศัตรูได้ครบทุกตัวได้เพชรมา100นะคะ แล้วก็ทำ mission ด้านล่างเรียบร้อย นะ ถอนตัวเนี่ยได้แค่3ครั้งนะคะ ในด่านแล้วก็ ให้ยิง skill อย่างน้อย 3 ครั้ง แล้วก็ไม่มีตัวไหนในทีมตาย เรียบร้อยเราก็จะได้ดาวครบทุกตัว ลุยกันต่อเลยกับด่าน 5-18 นะคะ ทีมเราใช้ทีมเดิมนี่แหละ ยังโอเค ถ้าเกิดไม่ผ่าน เดี๋ยวเราค่อยออก แล้วก็มาจัดทีมกันใหม่ได้ โอเค โหลด map สักครู่ เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อ มาแล้ว map โกดังเช่นเคย ฝั่งนู้นนะคะ มากัน 4 ทิศทาง ด้านบนสุดกับล่างสุดจะเป็นตัวพื้นราบ
もう戦場だ。
แล้วก็ตัวเครื่องบินมา
気を抜くなよ。
2 แนวกลาง เราก็จะเอาพี่ส้มเจเรเมียลงก่อน
うん。
เอาค่าคอสนะคะแล้วก็อุ๊ยค้าง
相手の出方を見る。
เดี๋ยวเราจะเอาตัวแท้งลงแค่เล่น ปิดด้านบน เอาช่องไหนดี <laughs> เอานี้ละกัน โอเค แล้วก็ซูซาคุนะคะ เอามาแนวล่าง โอเค ศัตรูมาด้านบนก่อน แล้วก็ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวจะเอาตัวยิงเครื่องบิน เอาเวเลต้าละกัน คอยยิงเครื่องบินนะคะ ที่จะออกมาจากช่องนี้ อุ๊ย แย่ละ ฝั่งนู้น <laughs> มีตัวปืนที่ยิงไกลที่มาจากพื้นราบด้วย เอาไงดีละเว้ย ถอนออกก่อนละกัน <laughs> ลงผิด ลงผิด โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ เรายังสู้ไปเรื่อยๆ <laughs> เอาลูลูนะคะ ลงแทน โอเค ทีนี้เราก็จะไม่โดนตัวที่ออกมาจากมุมนู้นยิงละ
相手の出方を見る。
แล้วก็พี่ส้มเข้ามานะคะ ถอนออก แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวคุณดาวตันมายิงแนวนี้แทนก็แล้วกัน
姫様のために。
อ่ะ สวยๆ ตอนนี้ก็กันตัวที่มาจากพื้นราบได้แล้วนะคะ เครื่องบินเราก็น่าจะพอกันอยู่แล้ว
合わせろよ。
นะเดี๋ยวเสริมทับด้วยตัวฮิวสักนิดหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามันจะมีตัวที่ยิงไกลๆแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆกำจัดตัวที่เข้ามาแล้วยิงไกลนี่เราก็ปล่อยเลย เอาแบบฮิวให้ทันนะคะ ฮิวทันไว้ก่อน ใช่ไหม แค่นี้ก็ได้ ฮิวอัดไปตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลัง นี่ ใช้ skill เลย ถล่มพื้น skill play <laughs> ไอตัวนั้น <laughs> ราบเรียบไปแล้ว ตกหลุมไปแล้วนะคะ โอเค ด้านล่างเราเอาอยู่แล้วนี่จาก skill player ทีนี้ก็เหลือมุมด้านบน เพราะว่าแนวศัตรูที่จะออกมาทางด้านล่างสุดนะคะ เขาก็จะเลี้ยวไปทางด้านบนแทน คอยเก็บเครื่องบินที่จะเข้ามา แล้วก็นี่เลย มุมล่างโอเค แค่นี้ก็เครื่องบิน เอ้ย ได้อยู่ แหมมาซับเปอร์ชิตอะเพราะว่าเราหันหุ่นไปด้านบนนะคะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวด้านบนนี่แย่แล้วตัวออกมาเยอะมากเลย จัดการจัดการ ให้คอเนเลียไปช่วยนะคะ แล้วก็เอาตัวแท้งลงไปอีกตัวหนึ่งก็แล้วกัน คอยไปปิดเพราะว่าด้านบนมันเยอะมาก แล้วก็จัดการด้วย skill นะคะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆโอ้โหมากันเยอะเกินไปแล้ว อย่าอย่างนี้สิ <laughs> คุณดาวตันช่วยยิงเครื่องบินไป รู้สึกว่างานนี้คุณดาวตันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ด้านบนนี่โอเคนะ เพราะว่าตัวที่เราเอาลงมาใหม่นะคะ ก็ป้องกันได้ คอยยิง skill เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ บอสออกมาแล้ว มาพร้อมกับหุ่นโปลิสเหมือนเดิม จริงๆแล้วเขาออกแนวล่างนะ แต่ว่าแนวล่างเนี่ยมันไปไม่ได้ เขาก็เลยเลี้ยวไปแนวบนนะคะ แล้วก็มีหุ่นยิงไกลด้วย แต่ไม่ต้องห่วง ฝั่งเราเอาอยู่ นี่คอเนเลีย
頭を叩くのは戦の上納だ。
เก็บไปเลย โดนไป 6,400 เรียบร้อย บอสหุ่นแตกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะถอนตัวไหนสักตัวหนึ่งออก
攻めるだけが戦ではない。一旦引くぞ。
แล้วก็เอา หาตัวยิงเอาพี่ส้มแล้วกัน
膝をつくわけにはいかん。
พี่ส้มไปตีตัวที่ยิงไกลนะ โอ้ย งานนี้พี่ส้มเป็นพระเอกเลย
よくやった。これは認めざるを得んな。
<laughs> มาโชว์ตอนจบอ่ะ
騒ぐほどのことでもない。
อย่างเท่ งานนี้ชนะได้ด้วยพี่ส้มเลยนะคะเนี่ย โอเค เราเก็บกันง่ายๆแบบเนี้ย
やれるぞ。
<laughs> ยิงไกลใช่ไหม เราถอนตัวแล้วให้พี่ส้มมาช่วยซะเลย สวยงามไปนะคะกับด่าน 5-18 เก็บดาวครบนะคะ ได้เพชรมาอีก 100 ด้วย สวยงามจ้า โอเค เรียบร้อยปลดด่านเนื้อเรื่องมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีด่าน 5-19 ที่เราจะต้องไปลุยกันต่อ เอาพร้อม ไป ด่านนี้จะยากไหมเนอะ <laughs> มาแบบว่าไม่ดูก่อนเลยว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร ไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ด่านโกดังเหมือนเคย งานนี้ทางออกศัตรูมี2ไอ้แต่ เขาออกมาทาง4เลนน่ะ แล้วฐานเราก็มี 2นะคะอุ้ยมาลุมแบบนี้
勝つのは私だ。ブリタニアの魔女の名、
ตัวเยอะหรือเปล่าก่อน ขอดูก่อนนะศัตรูมีกี่ตัว
伊達ではないぞ。
膝をつくわ。
56เอาพี่ส้มลง
うん。相手の出方を見。
พี่ส้มออกไปเดี๋ยวเหนื่อยนะคะ แล้วก็เอาตัวแท้ง ให้ใครดี แค่เล่นเหมือนเคย เอาไว้มุมนี้ นะ น่าจะได้ น่าจะได้
姫様のために。
แล้วก็คุณดาวตันช่วยยิง ช่วยตัวแท้งยิงแบบเนี้ย เราจะชอบวาง
陣形を再編しろ。
แผนแบบนี้เพื่อนๆเอาตัวแท้งมากั้นแล้วให้คุณดาวตันหรือว่าเวเลต้านะคะ
穴が開いているぞ。
ยิงให้ แล้วก็ตัวแท้งอีกตัวลง เอ้ยเดี๋ยว มันจะมาแนวนี้ไม่ใช่เหรอซูสคุแยกล่างมาด้านล่างได้ไหม ไม่ได้หักเลี้ยว เข้าประตูไปแล้ว ใจร้าย ไม่ได้ เอาใหม่ งั้นมันก็ต้องมีตัวแทง4ตัวดิ เพราะว่าไม่งั้นน่ะเขาก็หักหลบเราไปได้ใช่ป่ะ <laughs> ไอ้น่าเกลียดจริง เดี๋ยวหาตัวแทงเพิ่มอีกตัวนะคะเพื่อนๆ เราลงแทนใครดีอะ <laughs> เดี๋ยวก่อน พี่ส้มโอเคแล้วเอาตัวสุดท้ายแล้วกัน หาตัวแทงมาสักตัวนะคะ ให้ใครดีอะ ให้ข้างล่างหรือตรงนี้ดี ซูซาคุนี่ละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาหุ่นแท้งใส่เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง หุ่นแท้ง ตัวนี้แท้งไม่ได้ หุ่นแท้งหมดแล้ว <laughs> เอาแท้งอันนี้มาแทน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย สลับให้ ซูซาคุตัวนี้นะคะ ตัว4ดาวเนี่ย เอาแท้ง ที่เป็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ปั้นอ่ะ คุณโปลิสมาแทนแล้วกัน เพราะเคเลนใช้หุ่นซูซาคุอยู่แล้วใช่ป่ะ อันนี้น่าจะดี เดี๋ยวหาก่อน นี่เลยคุณโปลิส <laughs> จริงๆแล้วจะปั้นนะ แต่เรากลัวเสียดายของที่มันต้องใช้ไงคะ โอเค พร้อมลุย ไป กันเลย น่าจะได้แล้วนะ มันต้องได้แล้วแหละ <laughs> โอเค
ちょっと怖いけど。
差をつく。うん。
เรียบร้อย พี่ส้มลง
相手の出方を見る。
แล้วก็เอาคอสถอนออกนะคะ ลงตัวอื่น เพราะว่าที่รีบถอนออกเนี่ย เพราะว่าจะได้ให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าที่มันจะลงได้อีกทีนึงอะ มันจะมีเหมือนคูลดาวน์ใช่ไหมเพื่อนๆ อันเนี้ยมันจะได้ลงได้ใหม่เร็วๆนะคะ แล้วก็รีบวางแนวแท้งเอาเคเลน แล้วก็ซูซาคุลง ซูซาคุอีกตัวลงทางด้านล่างอุด เพราะว่าเดี๋ยวมีหักเลี้ยวที่น่าเกลียดมากเลย เกลียดมากเลย ทำไมชอบหักเลี้ยว แล้วก็หาตัวยิงเครื่องบินนะคะ เอาตัวแท้งลงก่อนละกัน เพราะว่ากลัวค่าคอจะไม่พอนี่ไง เห็นไหม มันแสบ พอกั้นแนวหนึ่งมันจะหักเลี้ยวไปอีกแนวหนึ่ง โชคดีนะที่แบบว่า <laughs> ทัน
間に合ったよ。
เราทันอยู่ จะบอกเลย ก็เอาแนวแท้งนะคะ 4 ตัวไปเลย แล้วเดี๋ยวรอ
相手の出方を見る。
คอสขึ้นนะ พี่ส้ม
姫様のために。
ลงแล้วก็พี่ส้มถอนออกนะคะ แล้วก็รีบ
増援か。
เอาตัวเนี่ย
だが同じこと。
ตัวคุณดาวตันนะคะ หรือตัวยิงไกลตัวอื่นก็ได้เนี่ย มาคอยยิงศัตรูที่มันจะติดอยู่ตรงปากทางตัวแท้ง โอเค ได้2ตัวแล้วตอนนี้ ทั้งคุณดาวตัน ทั้งเวเลต้าแล้ว อุ๊ย ไอ้เครื่อง ไอ้ตัวยิงนั่นน่ะมัน มายิงตอด เวเลต้าเราหาตัวฮิวมาสักตัว
操縦できるかしら。
นี่เลยละกันนะคะ
援護します。
สาวสวยผมสีชมพูของเรา คอยฮิวไป ด้านล่างก็อีกที่หนึ่งนะ ดูดิมันชอบยิงตอดแบบนี้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอตัวฮิวพี่ส้มลงได้แล้วนี่ เดี๋ยวตัวเต็มใช่ป่ะ <laughs> ทีมลงครบแล้ว7ตัวมันเต็มอยากได้ตัวฮิวลงเพิ่มอ่ะ เอาใครออกดีอ่ะ เดี๋ยวงั้นระวังกับดักก่อนก็แล้วกันนะคะด้านบนสุดนี่ player skill ด่านนี้เป็นกับดักเพื่อนๆก็เอาตัวฮิวนะคะลงอีกด้านล่างเพราะว่าถ้าดูบนแนวบนสุดอะติดกับดักแล้วอะเราจะให้คุณดาวตันยิง skill แบบนี้ ก็ทำให้ ขัดขวางแนวบนไว้ได้นะคะไอ้กับดักอีกอันนึงเราก็เอาวางแนวล่างสุดได้เลย โอเคสวยงามมาก แนวนี้แหละ เอากับดักมาเป็นตัวแท้งแนวบนแทนแล้วก็ให้ปืนใหญ่ยิง ค่อยๆตอดไป <laughs> แต่ว่าแนวบนนี้เป็นช่องที่รั่วของเราเลยนะเนี่ยต้องคอยดูดีๆเพื่อนๆคะช่วยกันดูนะว่าจะหลุดรอดไปได้ไหม คุณดาวตันยิง skill สักทีดิ ได้ไหมเดี๋ยวรอก่อนรอมากันเยอะๆก่อน โอเค เลยบรึม <laughs> เอ้ยยังขัดขวางได้อยู่เอ้ยข้างบนโอ้ยเสียวเสียวเมื่อกี้เกือบหลุดนะข้างบนน่ะ ทีมของเรานะคะก็ ยังโอเคยังสวยงามกับด่านนี้ใช้ได้อยู่ ฮิวทันขอแค่ให้ฮิวทันตอนเนี้ยเพราะว่าไอตัวที่มันยิงไกลอ่ะเพื่อนๆตัวปืนข้างล่างอ่ะ มันมากันเยอะแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วก็คอยยิง skill นะคะเวลาที่เขามาติดไอ้ตรง กับดักแท้งเราเนี่ยเยอะๆเนี่ย เฮ้ยช่วยทันนะเฮ้ยเสียวเสียว <laughs> ด้านบนก็มากันเรื่อยๆเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวกันโอเคแล้ว ไม่มีตัวอะไรยิงไม่ได้ ด่านนี้มีทั้งหมด56ตัวนะคะตอนนี้ก็ผ่านไป48ตัวแล้วไอตัวที่น่าเป็นห่วงเนี่ยไอตัวที่ยิงปืนด้านล่างนี่แหละ เดี๋ยวรอให้ไอตัวที่จะเข้ามานะคะหมดก่อนแล้วก็เราจะถอนตัวออก
膝をつくわけには。
เอาพี่ส้มไปช่วยตีด้านบนนะเขาน้อยแล้วก็จะถอนตัวฮิวด้านล่างออกนะคะ แล้วก็ให้
最も愚かな手を
นี่เลยลูลุสไปช่วยยิงแทน สวยงามพี่ส้มกับลูลุสเป็นพระเอกด่านนี้ <laughs> คอยเก็บตัวเล็กๆ
お見事です。
โอเคผ่านแล้ว สวยงามสวยงามไปแบบว่าโอ้ยลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าตัวแทงนี่ คือต้องมีหลายๆตัวนะคะ 5-19 เคลียร์ ได้เพชร100ดาวเก็บครบโอเคพร้อม น่า ใช้ได้ใช้ได้ ต้องแบบว่าดูด้วยว่าแต่ละด่านเนี่ย Player Skill นะคะที่ใช้ได้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางทีก็ทำลายพื้นเนาะ หรือไม่ก็เป็นพวกแบบช็อตไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย เรียบร้อยพลังหมด <laughs> กินพิซซ่าเล็กไปอันนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะไปลุยกันต่อเลยกับด่านสุดท้าย 5-20 พร้อมลุยจ้า ได้เวลาพักพอดีโหลดจอ <laughs> จิบน้ำแป๊บ มาแล้วมาแล้ว ด่านนี้ฝั่งนู้นมีช่องทางออกถึง 5 ช่องด้วยกัน มีเครื่องบินนะคะจะเป็น2ไอ้ช่องเนี่ยที่มันจะอยู่ใกล้ๆฐานเราอะ
出世のチャンスだ。励めよ。もう戦場だ。気を抜くなよ。
อุ้ย <laughs> ผ่านหรือเปล่าก่อน <laughs> ยากอยู่ ขอดูอีกที <laughs> ดูเส้นสิ หลายตาไปหมดเลย มันก็จะมีแบบว่าแนวที่เขามารวมกันใช่ป่ะ โอเค <laughs> Player Skill มีอะไรอะขอดูก่อนได้ป่ะ ยังดูไม่ได้ เดี๋ยวมันต้อง ออกจากไอ้หน้าที่เห็นเป็นเส้นๆนะคะ มีแนวกลาง แนวล่าง ก็แนวบน เพราะฉะนั้นน่าจะต้องไปกันที่นู่นเลยอะ หน้าฐานเราเลย น่าจะโอเค
うん。
โอเค พี่ส้มลงก่อนนะคะเอาค่าคอส
相手の出方を見る。
แล้วก็ถอนออกไป แล้วก็เอาตัวแท้งวาง เคเลน เคเลน ปิดปากทางโลด ดีไหม เอาแนวนี้ไหม แต่ว่าเขามาแนวนี้ก่อน เพราะไม่งั้นถ้าไม่กั้น เอา ตรงไหนดีวะ <laughs> เอ้ย มาแล้ว <laughs> แนวกลางนี่แหละ อย่าคิดเยอะ โอเค สับไปนะคะ แล้วก็ข้างบน นะ โอเค
姫様のために
แล้วก็ได้เป็นซูซาคุแนวกลางนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เคเลนอยู่แนวบน
陣形を再編しろ。穴が開いているぞ。
เพราะว่า เดี๋ยวไอ้แนวล่างเนี่ย
合わせろよ。
เราคิดว่าเราจะเอาไอ้ตัว Player Skill อะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นตัวถล่มพื้น4ช่องอะ เราจะอุดแนวล่าง นี่แนวล่างก็จะเอาตัวแทงที่เขาแบบว่าตีเบาๆนะคะมาไว้ แล้วก็ ค่อยๆ ให้คุณดาวตันเนี่ย
うん。
ยิง
相手の出方を見る。
เพื่อที่จะสกัดตัวที่จะมาติดตัวแทงเอาเนาะ ก็ได้ค่าคอจากพี่ส้มเพิ่มแล้ว แล้วก็ลงเวเลต้าเพิ่มได้นะคะ เพื่อที่จะยิงเครื่องบินที่จะออกจากด้านบน เอาแบบว่ากั้นมุมนู้นเลย หาช่อง เอาตัวยิงเครื่องบินลงอีกตัวดีไหมนี่ไง Player Skill ที่จะถล่มพื้นได้ โชคดีนะ ด่านนี้เป็นตัวถล่มพื้น อุ๊ย คุณดาวตันยิงเครื่องบินทันเปล่า โอ้ ทันอยู่ โอเคแบบนี้คุณดาวตันยิงได้นะคะ ให้เครื่องบิน ยิงด้านล่างคุณดาวตันโอเคแล้วโอเคแล้วก็ตัวฮิวเราอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วเนาะเพราะว่ามันจะฮิวได้ทั้ง3แถวด้านหน้าเลยแล้วก็คุมคุณดาวตันได้ด้วยส่วนเวเลต้ามุมบนรู้สึกว่าจะไม่มีใครโจมตีเขาได้นะคะฮิวแค่นี้พอแล้วแหละ แล้วก็พี่ส้มลงค่าคอสดีไหมไม่เป็นไรค่าคอสตอนนี้เราเยอะแล้ว
面白い戦い方を
ขอยิงเจ็บทีนึงก่อนนะคะให้คุณดาวตันยิงไปแล้วก็
合わせろよ。
ลูลุส จะลงได้ไหมนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนยิงมาแนวล่างนี่น่าจะดีเดี๋ยวขอคิดอีกที <laughs> เอาไว้แนวไหนดีอ่ะ ไว้บอสออก วิ นี่มัน หุ่นของลูลุสมาพร้อมกับลูลุสด้วย แย่แล้ว เฮ้ยบอสมาบอสมา นี่มาดาวล่างคุณดาวตันโอ้คุณดาวตันยิงไม่ทันนะคะซูซาคุ สู้กับซูซาคุ แต่ด้านนู้นน่ะซูซาคุ4ดาวสู้กับซูซาคุ3ดาวกดอะไรได้ไหมก่อนตอนนี้เรากดอะไรไม่ได้เลยก็ต้องรอนู่นนะคะ skill ของหุ่น อุ๊ยเรากดไม่ทันอ่ะด้านนู้นได้ตีก่อน โอ้โห ลานสล็อตด้วยดิแรงอ่ะเฮ้ยหุ่นเราจะแตกหรือเปล่าก่อน ลานสล็อตด้านนู้นได้ตีเราก่อนนะคะแต่เนื่องจากว่าเฮ้ยบึ้มเหรอเฮ้ย จริงดิ โอ้ยไม่บึ้มไม่บึ้มโชคดี เราสวนบ้าง <laughs> โอ้ย นี่ ฝั่งนู้นบึ้มไปแทนบึ้มเบาบึ้มเบาลุ้นเลย โอ้ฝั่งนู้นบึ้มนะคะ เพราะว่าฝั่งเรามันแท้งไงเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราอัปเกรดโอ้โหดูเลือดดิเลือดแทบจะหมดเฮ้ยตัวฮิว ฮิวหน่อยค่ะ ฮิวทันแล้วโอ้ยเสียวมากเลยอ่ะ น้องหนูของเรานึกว่าจะฮิวไม่ทันซะแล้วนะคะ โอ้โห ยูเฟเมียเมื่อกี้เราแบบภาวนา <laughs> สุดๆอ่ะ โอ้โชคดีมากตอนนี้เราก็ สกัดศัตรูไว้ได้นะคะไม่มีใครผ่านเล็ดลอดเข้าฐานเราไปได้เพราะว่าเรามีตัวป้องกันนี่ตัวแท้ง3แนวเลยแล้วก็มีคุณดาวตันช่วยยิงปิดนะคุณดาวตันนี่จะยิงปืนใหญ่ได้แรงโอเคหมดแล้วตอนนี้เหลือ2ตัวสุดท้ายเราก็จะให้พี่ส้มนะคะเป็นพระเอกเหมือนเคยแน่ พี่ส้มหล่อเลย
この程度、騒ぐほどのことでもない。
เทเวลา <laughs> มาพร้อมกับหุ่นแดงนะคะของเคเลนเพราะว่าเราอัพไปจนที่เขาลดค่าคอสในการลงได้แล้วนะ
姫様がおられる限り、我らの勝利は揺るがん。
เราก็ใช้
当然の勝利だ。
หุ่นนี้คู่กับพี่ส้มได้สบายๆ ลงได้บ่อยๆ ใช้ค่าคอสน้อยนะคะ สวยงามผ่านไปครบแล้วกับด่าน 5-20 เก็บดาวครบดาวแล้วก็ได้ S ด้วยนะคะ ค่าได้ทุกตัวได้เพชรมาอีก 100นี่โอ้ยได้ของอัพแท้งแดงด้วยล่ะ ทองแดงนี่เคลียร์เรียบร้อยกับด่าน 5 ได้รับของรางวัลละสิ โอเคเลย ก็ผ่านไปนะคะกับด่าน 5 นี้ ใน mission นี้ก็จะมีของรางวัลที่เราสามารถรับได้เยอะแยะเลยนะคะ ได้เพชรได้อะไรด้วย แล้วก็จะมีเพชรอีก 500 ที่เป็น General Mission ด้านล่างด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมรีบไปเคลียร์ด่าน 5 นะคะ เพราะว่าจะได้เพชรอีกเป็นพันเลยล่ะ เอาไว้แบบว่าเก็บสะสมรอตู้ที่มีตัวที่โหดๆ หรือว่าตู้ตัวละครที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้จะมาสุ่มกาชากันในคลิปต่อๆไปก็แล้วกัน ตอนนี้เราสะสมเพชรได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าตู้ต่อไปนี่ ตัวอะไรจะเข้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย